สื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัย โดยศูนย์สัตวแพทย์สาธารณสุขและอาหารปลอดภัย คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่ออาหารหมดอายุ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับสื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัย วันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องเมื่ออาหารหมดอายุครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่า วันที่เราเห็นบนฉลากอาหารชนิดต่างๆนั้น มีทั้งที่บอกวันที่หมดอายุ และวันที่ควรบริโภคก่อน แล้วสองคำนี้แตกต่างกันยังไง และเมื่อเลยวันที่ที่ระบุบนฉลาก เราจะยังรับประทานอาหารนั้นๆต่อไปได้หรือไม่ ตามไปไขข้อข้องใจกันเลยครับ หากสังเกตบนบรรจุภัณฑ์อาหารที่เรารับประทานแล้ว เราจะเจออักษรย่อภาษาอังกฤษ ที่บ่งบอกถึงวันที่ในการผลิต และวันที่แสดงการหมดคุณภาพของอาหารอยู่มากมาย ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ MFG หรือ MFD ย่อมาจาก Manufacturing Date หรือ Manufacture Date หมายถึงวันที่ในการผลิต EXP หรือ EXD ย่อมาจาก Expiry Date หรือ Expiration Date หมายถึงวันที่หมดอายุของอาหารนั้นๆ BB หรือ BBE ย่อมาจาก Best Before หรือ Best Before End หมายถึงควรบริโภคก่อนวันที่ที่ระบุบนฉลาก ซึ่งหากจะพูดกันให้เข้าใจง่ายๆแล้วคำว่าหมดอายุตามด้วยวันที่ที่แสดงอยู่บนฉลากอาหารนั้น หมายถึงวันที่ที่แสดงการสิ้นสุดของคุณภาพอาหาร ภายใต้เงื่อนไขการเก็บรักษาที่ระบุไว้ โดยเป็นวันที่ที่แนะนำจากผู้ผลิต ซึ่งไม่ควรรับประทานต่อครับ ส่วนคำว่าควรบริโภคก่อนตามด้วยวันที่ที่แสดงอยู่บนฉลากอาหารนั้น หมายถึงวันที่ซึ่งแสดงการสิ้นสุดของช่วงเวลาที่อาหารนั้นยังคงคุณภาพดี หากเลยวันที่ที่กำหนด อาหารนั้นอาจสูญเสียความสด รสชาติ กลิ่น หรือสารอาหารไปจากเดิม แต่ไม่ได้หมายความว่าอาหารนั้นไม่ปลอดภัยที่จะบริโภค ดังนั้นผู้บริโภคจึงสามารถรับประทานอาหารนั้นๆได้ต่อครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อายุของอาหารที่ระบุไว้บนฉลาก จะเหมาะสมกับสภาพในการเก็บรักษาตามที่ระบุไว้บนฉลากเท่านั้นนะครับ หากมีการแกะซีลที่หุ้มห่อเพื่อรับประทานไปแล้ว อาหารอาจมีการปนเปื้อน และสามารถเสื่อมคุณภาพได้ก่อนวันที่ที่ระบุไว้บนฉลากครับ ดังนั้นหากจะรับประทานอาหารที่มีภาชนะหุ้มห่อเพื่อจำหน่าย และมีวันที่ระบุไว้บนฉลาก ควรพิจารณาดังนี้นะครับ อาหารนั้นจะรับประทานได้จนถึงวันที่หมดอายุเท่านั้น ในกรณีที่ฉลากระบุไว้ว่าควรบริโภคก่อน ผู้บริโภคจะต้องใช้ประสาทสัมผัสในการทดสอบรสชาติ กลิ่น และสังเกตลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไป และพิจารณาด้วยตนเอง หากต้องการรับประทานต่อครับ สภาพในการเก็บรักษามีผลต่ออายุของอาหาร อาหารบางชนิด เช่น ไข่ไก่ หากเก็บรักษาในตู้เย็น อาจช่วยยืดอายุในการรับประทานออกไปได้อีกเล็กน้อย แต่หากเก็บอาหารไว้ในที่ที่มีความชื้น หรืออุณหภูมิสูง หรือเคยมีการเปิดบรรจุภัณฑ์เพื่อรับประทานไปแล้ว รวมถึงมีการสัมผัสกับอากาศ เช่น นม ขนมปัง อายุของอาหารอาจสั้นลง เนื่องจากการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ ทางที่ดีควรรับประทานให้หมดภายในครั้งเดียว หรือเก็บรักษาในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เท่านั้นนะครับ อาหารสด เช่น เนื้อสัตว์ หากกลิ่นหรือรสชาติเปลี่ยนแปลงไปก่อนวันที่ที่ระบุบนฉลาก ไม่ควรนำไปรับประทาน หรือนำไปปรุงอาหารต่อนะครับ เพราะถึงแม้จะปรุงอาหารให้สุกด้วยการหุงต้ม หรือโดยใช้ความร้อน แต่เชื้อจุลินทรีย์บางชนิดสามารถทนความร้อนและสร้างสารพิษออกมาได้ เมื่อรับประทานอาหารอาจทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เมื่อรู้แบบนี้แล้วก็สามารถเลือกรับประทานอาหารได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่กับสื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัย เรื่องต่อไปจะเกี่ยวข้องกับอะไรนั้น กด Subscribe ในช่อง YouTube กดติดตามเพจไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สัตวแพทย์สาธารณสุขและอาหารปลอดภัย คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่